พี่น้องฟังกับยายเนาะพี่น้องเนาะยายฝากช่องเลยพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์มื้อนี้ยายสิพาชมสวนเนาะพี่น้องเนาะ มึงสวนยายพี่น้อง มุมนี้ก็คือไม้มงคลเด้อพี่น้อง สวยๆนี่ยายมักที่สุดเลยพี่น้อง ใบใหญ่ๆนี่ยายสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักนั่นแหละแต่ว่ายายพาเบิ่งดอกไม้ก่อนยายมัก <laughs> นี่พี่น้อง นี่คือชวนชม เงาใหญ่เด้อพี่น้อง เรื่องเขา สวยงามต้นนั้นไม้ขนเด้อพี่น้อง อะโวคาโดลูกท้ออะโวคาโดก็มีอยู่สี่ต้นพี่น้อง ก็มีหมากแล้วก็ลูกท้อ ยายสิพาไปเบิ่งผักพี่น้อง ผักยายก็อลังการบ่หยอก มาเลยเด้อย่างมาเลย ชมสวนผักยายมานี่ ยายว่าสิเอาพี่น้องเบิ่งตลอดแล้ว อันนี้ก็สลัดคอเด้อพี่น้องแล้วก็ นี่ก็กะหล่ำ นี่ก็บรอกโคลีเด้อพี่น้องนี่บรอกโคลีนี่ยายใส่กระถาง ใส่กระถางแบบนี้พี่น้อง ตั้งนี่ก็เป็นกะหล่ำต้นนี้ ต้นนี้กะหล่ำแต่ใส่กระถางคือกันพี่น้องจุดนี่ พี่น้อง แล้วพอยายก็เสียบเสียบใส่กระถางไว้เลยพี่น้อง แล้วก็ดูแลอย่างดี เบิ่งดินในกระถาง น้ำพร้อมพี่น้อง ลดให้สม่ำเสมอ ใส่ใจจักหน่อย จุดนี้ก็เป็นกะหล่ำอีกเด้อพี่น้อง จุดนี้ก็เป็นกะหล่ำ ข้างหลังยายนี่เป็นบักนาวเลยพี่น้อง <laughs> ยายปลูกครับ แถวนี้กับข้างหน้าพี่น้อง ข้างหน้ากับบักเขือ ยายเห็นหมองว่างไม่ได้ตัวพี่น้อง ก็บักฮุ้ง นี่ บักฮุ้งปลูกไว้กับตำ มันก็มาโซนกะหล่ำพี่น้อง อยู่ใดของยายที่มีต้นไม้ตลอดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ อะโวคาโดเด้อพี่น้องต้นนี้ก็ได้ ปลูกไว้เมื่อ เอาให้แซ่บ นี่ก็กะหล่ำเลยพี่น้องนี่ กะหล่ำ กำลังสวยกำลังงาม ยายก็ดูแลถอนหญ้าถอนยูเลยพี่น้อง รดน้ำ ก็จังได้ป่านนี้ ยามคืนยายก็ได้ไต่ไฟโคมเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแมลงให้เขา มาเบิ่งแมลงยายก็จับออก ถ้าพ่อแมงบงยายก็ยันคือกัน แล่นก่อนพี่น้องเขากำลังสีห่อเด้อพี่น้อง นี่เขาก็กำลังสีห่อ แมงหยังกับอะไรมาตอมหอยทากมักพี่น้อง หอยทากนี่สิมักคัก ยายก็มา เป็นยาแล้วพี่น้องกำจัดหอยทากยามคืน ดูแลอย่างดีแหละพี่น้อง ทางนี้ยายใส่กระถางเลยพี่น้อง มุมนี้ใส่กระถาง นี่ใส่กระถางอันนี้ก็สลัดคอดเด้อพี่น้อง ยายเขาจะปลูกนี่ ปลูกได้ประมาณอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ปลูกมัดสียาง นี่ก็ต้นหอมหอมนี่อย่าเป็นหอมใหญ่นะพี่น้อง หอมนี่เป็นหอมที่ใหญ่ นี่ในกระถางนี่พี่น้อง ในกระถางนี่ สี่ต้น ถาง ล้อรถนี่พี่น้องสี่ต้นนี่เต็มเลย เต็มประมาณนี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเด้อพี่น้องนี่ นี่ก็คือมะเขือเทศ แล้วก็ตอกหลักมัดไว้เขือเทศ พันธุ์มะเขือพี่น้อง พันธุ์นั่นกะผักอีตู ผักคุณตู เห็ดมะเสียงเลยพี่น้องสวยงาม อีกจุดหนึ่งยายกำลังสิปลูกพี่น้องยายกำลังสิเริ่มลง เริ่มลงในบางมะโดนพี่น้อง นี่คือนี่ ยามขึ้นมาแม่นหยังนี่พี่น้องที่เป็นงูนี่ ยายมาเบิ่งแล้วยายไฟมาไต่เบิ่งยายมาเบิ่งคักๆแล้ว เป็นแมงลิ้นหมาพี่น้อง มันสิไม่กินแมงลิ้นหมาก็กินผักคือกันเด้อพี่น้องกินผักพร้อม อืม อยู่ข้างล่างสิ มันสิมานอนกินเลยทั้งใต้ นี่ใบยังสีใบแห้งสีพี่น้องไปเก็บออกให้เขา ทำความสะอาดให้เขาสวยๆงามๆ พี่น้องแถวนี้ก็เป็นผักแป้ง น้ำหนาบ้านแล้วใช้กระถางตั้งไว้ก็เป็นผักแป้ง นี่ก็เป็นดอกไม้แล้วพี่น้องเด้อพ่อยายได้ชมได้มองยายมัก ชวนชมพี่น้อง ต้นนี้ยายต้นนี้ยายหามไปบ่ได้ไหมพี่น้อง พันธุ์ใหญ่คือกัน บ่แม่นพันธุ์ไทยเลยพี่น้องนี่พันธุ์ใหญ่ สวย รู้ สะอ่อนพี่น้อง ต้นนี้ก็ห่วงห่วงเลยพี่น้องนี่ห่วง ห่วงมากๆเลยต้นนี้ก็ได้ ห้ามตาย ยายเฮ็ดใส่มือเด้อพี่น้องถึงกระถางถึงดิน ให้นายยายเป็นคนมีกระถางหลายเพราะยายมักต้นไม้ สะสมกระถางพี่น้องถึงแตกแน่ถึงบ่แตกแน่ อยู่ให้ยายอยู่น้ำยาย โซนบอนสีก็ตั้งหากเด้อพี่น้อง ยันยาย พี่น้องนาวไปด้วยกันเด้ นาวยายกำลังจับดอกจับหน่วยน้อยเต็มเลยนี่ หน่วยน้อยพี่น้อง หน่วยน้อยบักนาวสินาวต้นนี้เป็นบักนาวบ้านเด้อพี่น้อง นาวบ้านนี่ยายมัก มันสิแซ่บแซ่บกว่านาวหน่วยใหญ่ถ้าหน่วยใหญ่นี่เปียกมันหนาพี่น้องมันสิบ่หอม นี่ นาวใหญ่นี่พี่น้องยายตัดกิ่ง ตัดกิ่งออกยายอยากปลูกผักไหมพี่น้องยายก็เลยตัดกิ่งออก ตัดกิ่งกิ่งออกนี่สิ ซั่นมันมุงนี่มันมุงติดนี่เลยยายบ่เห็นหุงเลยพี่น้องยายย่างไปย่างมายายย่านงูเกิดมีงูมีเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นนาวบ้านเด้อพี่น้อง นี่คือนาวบ้านนาวบ้านเด้อพี่น้อง นาวบ้านนี่ยายมักนี่ก็กำลังเป็นลูกคือกันเด้อพี่น้อง กำลังออกดอก ต้นนี้ต้นอีทื่อเด้อพี่น้อง นี่คืออีทื่อนี่ ยายเขาตะปลูก อีทื่อไปแต่กินกับซุปหน่อไม้พี่น้องแซ่บหอม มือยายบ่อนกับพี่น้องพ่อก็ปลูกหัวก็เป็น มุมนึงก็เป็นผักชะอมผักขาแหละพี่น้องยายก็ปลูกไปหมด ยามเฮ็ดคลิปก็ได้ง่ายเก็บง่าย สะดวกสบายเขาปลูกเองกินเองบ่มีหวานมีหยานเลยพี่น้อง เขาปลูกเองไหมพี่น้องกินเองบ่ต้องคิดไหมพี่น้องถ้าเขาไปซื้อเขาก็บ่เห็นว่าจักสิใส่ฉีดยาหวานฉีดยา อันนี้เห็นเมิดหูเมิดพร้อมพี่น้อง ท่านก็ทำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพรกับยายมายายขอตัวกันพี่น้องสวัสดีค่ะ